นี่ก็คือแผ่นดินเกาหลีที่ผมสร้างขึ้นมา สร้างมามั่วด้วย นี่คือเกาะของ นี่คือเกาะที่ไม่มีอะไรเลย อ่ะ เพิ่มหน่อย ตกแต่ง ตกแต่ง นี่ก็คือเกาหลีใต้นั่นเอง เดี๋ยว ยังเป็นหมู่บ้าน กูปรับหมู่บ้านหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ อ่ะ กลับมาแล้ว นี่ก็คือเกาหลีใต้ อันนั้นก็คือเกาหลีเหนือ นี่ทั้งสองประเทศนี้ รอครับผม รออย่างเดียว ไม่ต้องรอใคร รอ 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 ตัดไปตอนที่ไหน โอเค โอเค ถึงเวลาประกาศสงครามแล้ว ให้เกาหลีใต้เนี่ยประกาศสงครามกับประเทศชื่อนี้ เดี๋ยวเพิ่มประเทศตรงนี้กัน เพื่อให้มีประสบการณ์นะครับผม อ่ะ เพิ่มประเทศอีก ประสบการณ์นั่นเอง ส่วนเกาหลีเหนือก็เช่นกัน สู้กับประเทศนี้ ทำก็สู้ไม่ได้ยังมั้ง อะไรเนี่ย สงครามโคตร โอเค ช่างมันเถอะ โอเค เกาหลีเหนือรุกรานได้สำเร็จครับ โอ้โห เกาหลีใต้ก็ไม่แพ้กัน โอเค ต่อไป เกาหลีใต้เข้ารุกรานประเทศอันนี้ เกาหลีเหนือก็ยังอยู่อย่างสงบครับ เกาหลีใต้ตอนนี้ว่าไง สู้ได้หรือไม่ ถ้าสู้ไม่ได้ก็ไปกิน ก็ไปดื่มนมแม่ไป โอเค โอเคครับผม สู้ได้ สู้ได้ เรือดำคาบสมุทรเกาหลีมาแล้ว โอเค เกาหลีใต้ตอนนี้ถือว่าใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้แล้ว เหลือแค่ประเทศเดียวละ เกาหลีเหนือก็ใหญ่ที่สุดในของตัวเองครับ เกาหลีเหนือรุกรานอาณาจักรสีฟ้านี่ โอเคครับ เกาหลีใต้เข้ารุกรานอาณาจักรนี้ เกาหลีใต้ว่าไงครับ เกาหลีใต้เข้ารุกรานแบบนี้ เกาหลีเหนือเข้ารุกรานแล้ว เข้าแล้ว เอาชนะมาได้ครับ เกาหลีใต้ก็สามารถเอาชนะมาได้เช่นเดียวนั่นเองนะครับผม เพราะว่า มาถึงเวลาแจกประชากรแล้วอีหอยหลอด เพิ่มประชากร เพิ่มประชากร อ่ะ แล้วก็แจก อันนี้ ทองคำ เอาทองคำไป เกาหลีเหนือเดี๋ยวให้เดี๋ยวเกาหลีเหนือเราให้เลย เกาหลีเหนือจุดนี้ก็คือเศษหิน ทองคำ ส่วนนี้ก็คืออะไรไม่รู้ เดี๋ยวอ่านไปก่อน นี่ นี่ โอเคเกาหลีเหนือ เช็คก็ฮะ โอเคเกาหลีเหนือ เวลาสู้กับประเทศ นี้ละไป ไปเลยไปเลยเกาหลีเหนือตอนนี้กำลังเข้าไปสู้รบด้วย เกาหลีใต้ก็กำลัง สร้างท่าเรือได้สำเร็จแล้วเจริญชิบหาย เจริญมาก เกาหลีใต้ตอนนี้ ถือว่า อ้าวเกาหลีใต้กู โดนอันนี้ ซ่อมซ่อมซ่อมต้องซ่อมแซมจริง มนุษย์ที่อยู่บนเกาะนี้ ได้สร้างประเทศแล้ว อ้าว อ๋อฝนตกเดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับผม อัดเกมนี้ครั้งแรก ของผม เกาหลีใต้ โอเคเกาหลีใต้ การเข้ารุกรานประเทศนี้ เข้ารุกรานประเทศนี้ด้วยนะครับผม คิดว่าเกาหลีใต้ชนะแน่นอน โอ้แล้วประเทศเกาหลีใต้น่าจะ ครับผม ในครั้งนี้ผมคิดว่าเกาหลีเหนือทำไมกำลังพลมันเยอะจังวะ เดี๋ยวเพิ่มของเกาหลีใต้ก่อน มันจะไม่สูสี อ่ะ ประมาณนี้แล้วครับผมอ้าว เกาหลีใต้ได้พื้นที่ส่วนนี้มา ครอบครอง ช่วงนี้ฝนตกนะครับผม ฝากดูแลตัวเองด้วย ก็ ช่างมันเถอะ อ้าวเกาหลีใต้ครับเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็ยังอยู่อย่างนี้เกาหลีเหนือล่ะ เกาหลีเหนือเนี่ยว่าก็มีความเป็นอยู่ที่ดี โอเค เกาหลีใต้ มี 400 500 ละ ตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ย คนเยอะมาก ท่าเรือเยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด เทียบเกาหลีเหนือแล้ว เกาหลีเหนือเนี่ย เด่นด้านประชากร เกาหลีใต้เด่นด้านเทคโนโลยีอยู่นะครับผม แต่ไม่ใช่เรื่องประชากรอะไรทั้งนั้น เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าคุณจะเพิ่ม ก็สามารถเพิ่มประชากรของเกาหลีใต้ได้ 7 นาทีแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมเนี่ย เอากำแพงอันนี้ออกก่อน จะได้สู้กันแบบตัวต่อตัวเลย นี่ผมเอาออกแล้ว เดี๋ยวเข้ารุกราน มา เริ่มการต่อสู้ได้ ณ บัดนี้ เกาหลีใต้ ตอนนี้เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือโดนเข้ารุกรานทางตรงนี้ครับ เกาหลีใต้สู้กลับยังไม่ถอดถอย เกาหลีเหนือเสียกองกำลังพลครับ ไม่เป็นไร เกาหลีเหนือ โอ้โห เกาหลีเหนือ ว้าย เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ว่าไง เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ตอนนี้สมน้ำสมเนื้อมากครับ เกาหลีเหนือจะรุกรานได้ไหม รุกรานได้ รุกรานได้แล้วครับ เกาหลีใต้ก็ไม่น้อยหน้า รุกรานส่วนนี้ได้แล้วเหมือนกัน เกาหลีเหนือจะรุกรานกลับได้หรือไม่ ได้หรือไม่ ไม่ได้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้แนวชายแดนตึงเครียดกันมาก เกาหลีเหนือครับ ตอนนี้กลายเป็นประเทศที่ อ้าว เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ ตรงนี้ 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 เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือรุกรานสำเร็จครับ โอเคครับผม เกาหลีเหนือเข้ารุกราน ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ตอนนี้ รุกรานเกาะนี้ เกาะนี้ได้ เกาะนี้ได้ เกาะนี้ได้แล้วนะครับผม เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือโดนรุกรานตรงนี้ โดนรุกรานตรงนี้ แพ้ไปแล้วครับผม ไม่เป็นไร เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ โอ้ เกาหลีเหนือแพ้ตรงนี้ครับ แนวรบตรงนี้เกาหลีเหนือก็แพ้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับผม เอา เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ ผมคิดว่าผมควรช่วยเกาหลีเหนือก่อน เดี๋ยวเพิ่มกำลังพลก่อน ในการ ไหนวะ อ๋อ ผิดอัน ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงไหนวะ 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 ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนวะ อันนี้ ไม่น่าใช่ แกะ อันไหนวะ มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ไง เพิ่ม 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 ดูนะ มันจะมีประชากรเป็นล้านคน ดู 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 มีมาดิ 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 อุ้ย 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 ประชากรแหม ประชากร ประชากรตอนนี้ ประชากรตอนนี้เข้า ตอนนี้เข้ารุกราน อันนี้กลับคืนมาได้ไหม กลับคืนมาได้ โอ้โห ได้รับ achievement ซะด้วย โอเค เข้ารุกรานตรงนี้ได้แล้ว เข้ารุกรานต่อได้หรือไม่ เข้ารุกรานต่อได้ครับ เหมือนว่าจะแข็งแกร่งขึ้น ตอนนี้ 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 เอาเป็นว่าเหมือนสหรัฐเข้ามาช่วยนั่นเอง เมื่อกี้เหมือนสหรัฐเข้ามาช่วยเลย โอเค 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 เข้ารุกรานตรงนี้ได้ โอ้โห กลับมารุกรานตรงนี้ได้เหมือนเดิมครับ ตอนนี้เกาหลีเหนือถึงกับพังงะ เกาหลีใต้จะเอาชัยชนะกลับคืนมาได้ไหม เกาหลีใต้ตอนนี้เริ่มเปิดศึกหนักแล้วครับ ตอนนี้เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือเข้ารุกรานตรงนี้ เข้ารุกรานตรงนี้ มา มา เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ เข้ารุกรานสำเร็จครับ แต่เกาหลีใต้ก็ไม่น้อยหน้า เข้ารุกรานตรงนี้สำเร็จ เกาหลีใต้จะเอาคืนครับ เอาคืนในการรุกรานตรงนี้ เกาหลีเหนือก็ไม่แพ้นะครับ เกาหลีใต้ เกาหลีใต้รุกรานกลับคืนมาไม่ได้ อาหา เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือได้พื้นที่กลับคืนมาครับ ไม่เป็นไรครับ เกาหลีใต้ตอนนี้ถึงกับพังงะแล้ว เกาหลีใต้ ว่าไม่ใช่ สหรัฐเข้ามาช่วยครับ โอ้โห สหรัฐเข้ามาช่วยอีกแล้ว เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ตอนนี้ เกาหลีใต้ตอนนี้ถือว่าแข็งแกร่งอยู่นะครับผม เกาหลีใต้เข้ารุกรานอย่างหนัก เกาหลีเหนือเสียประชากรไหม ไม่ เพิ่มขึ้นด้วยซ้ำ ไม่เป็นไรครับ เกาหลีใต้ไม่ถอยครับ เกาหลีใต้ไม่ถอย เกาหลีใต้ไม่เคยถอยครับ เกาหลีใต้ไม่ถอยครับ สนับสนุนจากสหรัฐครับ โอ้โห เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือถึงกับพังงะครับ ช่วยเหลือเกาหลีเหนือนะ โอเคครับผม เกาหลีเหนือ ตอนนี้กลับมา ตอนนี้แบ่งครึ่ง ถึงขนาดที่ 38 หรือยังครับ ยังไม่ถึงครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือ มาตรงนี้ได้สำเร็จหรือไม่ สำเร็จครับผม โอ้โห ดูเหมือนว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะพ่ายแพ้เลยนะครับผม เฮ้ย เกาหลีใต้ โอ้โห เกาหลีใต้รุกรานกลับคืนมาได้เช่นเคยครับผม แหม่ มาเพิ่มอะ เกาหลีใต้ก็เพิ่มประชากรมาอีก เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ต้องการตรงนี้ได้ไหม ต้องการตรงนี้ได้ไหม สรุปก็คือได้ครับผม โอ้โห ประชากร 1,000 คนกลับขึ้นมาแล้ว ผมเสียพื้นที่ตรงนี้ไปไหม ไม่เสีย เสียพื้นที่ตรงนี้ไปไหม ไม่เสีย เฮ้ย เสียครับ ตรงนี้เสีย มาครับ เกาหลีใต้เปิดเกมหนักเลยนะครับผม เกาหลีใต้ เกาหลีเหนือ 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 ตอนนี้ว่าไง ว่าไง เกาหลีเหนือ เกาหลีเหนือตอนนี้ว่าไงครับ โอ้โห เกาหลีใต้ถึงกับพัง เกาหลีใต้พ่ายแพ้ลงไปครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ รอติดตามชม EP 2 ครับ ผมเนี่ยจะทำให้เกาหลีใต้กลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับ สู้กับเกาหลีเหนือได้แน่นอน ไปแล้วเด้อ